คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PUBG มังอีกแล้วนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปครับผม ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็พาทุนมา 2,500 นะฮะ ก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะขอซื้อไปที่ bet 10ก่อนแล้วกันนะครับนะ750นะครับมา ก็หวังว่าจะมาแบบสวยๆนะครับ ผมวัยรุ่นนะจัดไปครับ โอเคนะครับโอ้ย ได้มา4 scatter นะครับ จังหวะนี้เอาเรื่องนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับ ไปดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์นะฮะ ไม่พูดเยอะนะครับ เจ็บคอ โอ้โห มาดิ สวยงามครับ ปกตินะครับ เกมนี้ก็จะมีแค่3 scatter นะครับผม โอเคนะครับ จัดไปวัยรุ่นวิกาจูนะครับนะ ถือว่าดอกนี้มาสวยงามนะครับอ่ะโอเคนะครับ กดหยุดไปเลย481นะฮะโอ้ถือว่าเยียบนะครับผม ดูโอ้โหมีเป็นไง โอ้โหอย่างเจ็มนะครับ ดอกนี้เป็นไงล่ะ เต็มคาราเบลนะครับผมนะอ่ะโอเคกดหยุดไปเลยนะครับ280นะครับผมวัยรุ่น อ่ะโอเคนะครับ ไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะฮะ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็10หมุนนะครับ ก็จบกับที่ 1,245 นะครับผม ก็จะขอไปเบส30เลยแล้วกันนะครับผมไม่รุ่นนะ ก็ 2,250 นะครับอ่ะไปดูกันเลย จะมีอะไรมาสวยๆบ้างนะครับผมโอ้โหดูมัน โอ้โห บักปอบมึงเอ้ย <laughs> อ่ะโอเคนะครับจัดไปวัยรุ่นปิกาจูนะครับ โอเคสวยงามครับ ขอแบบสวยๆกว่านี้ได้บอบักปอบ หัวจะปวดนะครับดูมา สวยงามครับ อ่ะโอเคดอกนี้อุ้ย 2,300 นะครับผมเป็นไง เต็มกาลาบิลนะครับผม 1,400 นะครับมาดิ จุกๆนะครับผมมาแต่ละดอกนะครับเป็นไง <laughs> อ่ะโอเคเอาเรื่องนะครับ อ่ะจะมีอะไรมาซ้อนๆหรือเปล่านะครับโอเค ยังมีโอกาสซ้อนนะครับผมวัยรุ่นเฮ้ย มันจะมาซ้อนหรือเปล่านะครับผมเป็นไงโจ๊ะโจ๊ะ โอ้โหไม่ซ้อนนะครับผมนะอ่ะโอเค โอ้โหมาแบบเต็มกาลาบิลนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับว่านเจี๊ยบนะครับผมไม่รู้นะกดจุดไปเลยแล้วกันนะครับ 6,489 นะครับผม อ่ะเหลืออีก2หมุนนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับ เต็มคาราเบลนะครับผม อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ 1,428 นะครับ หมุนสุดท้ายนะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ8หมุนนะครับทุกคนนะก็จบกันไปที่ 8,590 นะครับผม ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปวีดีโอหน้าด้วยทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ